ครับ ตอนนี้ LUNG Ae ก็ยังอยู่สงขลาเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ LUNG Ae ก็มา unseen หน่อยหนึ่งนะ พอดีมาที่ถ้ำคูหา นะครับถ้ำคูหาเนี่ย มันเป็นถ้ำเก่าแก่ มันก็เป็นการบ่งบอกว่าสงขลาเราเนี่ย มันไม่ใช่มีแค่หลักร้อยปีมันจะมีหลักเป็นพันปี เพราะมันจะมีวัฒนธรรมของพวกชาวฮินดู คือเราจะพบหลักฐานของพวกชาวฮินดูเช่นศิวลึงหรือโยนีนะปรากฏ อยู่ เป็นวัตถุโบราณบริเวณนี้นะครับ ดูลักษณะแท่น ก็ชำรุดทรุดโทรมนะครับ มีน้ำตาเทียนด้วยแสดงว่ายังมีการ บูชานะครับ แท่นศิวลึงอันนี้ ก็ มีอายุเกินหลักพันปีนะครับ อย่างที่เรา เหมือนที่เราไปทางเขมรมันก็นะจะมี ของลักษณะอย่างนี้ นะครับ หรือจังหวัดแถวภาคอีสานแถวบุรีรัมย์ ก็จะมีแท่น ต่างๆ อันนี้คือ ทางเข้านะครับ ที่ประตูนี้เข้ามาสร้างเสริมทีหลัง อาจจะเสริมความแข็งแรงแล้วก็ป้องกันความปลอดภัยในนี้นะครับ โอ้โห โอ้โห ก็ ข้างในถ้ำก็รู้สึกเย็นๆนะครับ ความลึกของถ้ำก็ประมาณ 6-7 เมตรนะครับ ความสูงก็ประมาณ 3 เมตรอยู่ข้างบนนะครับ ข้างในก็มี แท่น บูชา ผมขึ้นได้หรือเปล่า ผมอยาก ส่วนนี้เราเรียกว่าอะไรครับคุณ
อันนี้เป็นบริเวณที่ประกอบพิธีกรรมควรจะลงมานะครับ
อ๋อ แต่โรงเรียนก็ไม่บอก
ก็เมื่อก่อนศิวลึงกับโยนีก็อยู่ในนี้ ครับเอาออกไปข้างนอกกันครับ
ครับ
ก็เป็นถ้ำสองถ้ำนะครับก็เลยเป็นที่ ชื่อเป็นที่มาของชื่อถ้ำเขาคูหา
อันซีนนะครับผมก็เพิ่งเคยมา อ๋อ
มีทั้งหมดสองถ้ำ
ดูสภาพอันนี้มีถ้ำหนึ่งใช่ไหม
ใช่เหมือนกัน
เดี๋ยวเราดูหน่อยที่ไหน ดูเหมือนล้างๆนะไม่ค่อยมีคนเข้ามา เพราะว่ามัน สถานของทางศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับ ขออนุญาตครับ ตรงนี้น่าจะเป็นแท่นทำพิธีเลยสักอย่าง ขอหน่อย นะครับ ลักษณะความลึกถ้ำอาจจะตื้นกว่าเมื่อกี้หน่อย ก็โดยทั่วไปถ้ำก็น่าจะเกิดจากการกัดเซาะของน้ำอะไรครับ แต่เขา มาใช้ทำเป็นที่ประกอบพิธีกรรม ของทางศาสนาทางฮินดูนะครับ โอเคนะครับ บ๊ายบาย